ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของดาวคลาดนะวันราหูอมจันทร์ในวันที่ 19 พฤศจิกา64 ที่เราจะถึงเนี่ยนะครับนะ12 ราศีเนี่ย ดีร้ายประการใด ควรระมัดระวังเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ดาวที่เกิดคลาดเนี่ยในวิชาโหรเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงก็คือนะครับดาวที่มีดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระราหูนะฮะ เล็งกันเมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าจ้องกันแล้วนะวันใดก็แล้วแต่นะครับที่ดาวพระจันทร์เข้ามาเอี่ยวด้วยนะถ้าพระจันทร์ตรงข้ามกับพระอาทิตย์เราจะเรียกว่าจันทรคราสนะ ถ้าวันใด นะครับพระจันทร์นะครับอยู่กับพระอาทิตย์เนี่ยเราจะเรียกว่าเขาเรียกว่านั้นจันทร์ดับเราจะเรียกว่าสุริยคราสซึ่งก็ให้ผลนะครับร้ายแรงพอๆกันไม่ต่างกันนะแต่ในวันที่ 19เนี่ยนะครับมันจะเป็นวันจันทรคราสหรือวันพระราหูอมจันทร์ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาว 12 ราศีบ้างนะครับนะก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของใครก็แล้วแต่มีดาวที่เกิดคาดเนี่ย3องค์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอาภัพนะครับในภพนั้น เรือนนั้นนะครับมาจากภพไหนเรือนไหนสัมพันธ์อะไรองศาถึงดาวไหนก็จะทำให้เกิดเรื่องเกิดรามตามวิถีชีวิตนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ย วันที่เกิดคาดเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะรุนแรงแบบโอ้โหหนักเหมือนกันทุกคนนะส่วนใหญ่จะรุนแรงเนี่ยจะเฉพาะคนที่มีแบบว่าดาวหนักๆตั้งรับเช่นดาวบาปพระเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอังคารดาวพระเสาร์ดาวพระราหูเนี่ยนะยิ่งมีดาวพวกนี้เยอะๆนะต้องระมัดระวังนะถึงแม้มีดาวพวกนั้นเยอะแต่ถ้าเกิดปีนี้ไม่ได้เป็นกาลกินี มันก็ยังพอวางใจได้นะแต่ถ้าเกิดโอ้โหเป็นทั้งกาลกินีด้วยเจอคาดด้วยอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะต้องระมัดระวังให้จงหนักเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เปราะบางพอสมควรนะครับนะเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่มากระตุ้นทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับการคาดครั้งนี้คาดไม่เยอะนะคาดแค่4ดวงนะก็จะเกี่ยวข้องแค่นี้นะดาวพระจันทร์ดาวพระราหูดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระพุธนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับต่อไปชาวราศีกรกฎนะชาวราศีกรกฎเนี่ยให้ระวังเกี่ยวในเรื่องของ ลาภผลการลงทุนการเสี่ยงโชคลักษณะอะไรต่างๆนะกระเป๋าตังหล่นหายนะถูกคนมาเบียดเบียนลักษณะต่างๆเกี่ยวเรื่องของลาภผลไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะมันเกิดคาดในเรือนลาภะนะแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินหล่นหายต้องระมัดระวังนะเพราะดาวเจ้าเรือนมรณะไปลาภะเนี่ยนะครับหรือถูกคน ไม่หวังดีนะวางแผนทำธุรกรรมการเงินของเราพังนะหรือถูกคนมาเบียดเบียนในลักษณะต่างๆนะอันนี้ต้องระมัดระวังและยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ ในเรื่องของปุตตะก็คือในเรื่องของบุตรหลานนะบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาสัตว์เลี้ยงนะครับนะอาจจะสร้างความลำบากหรือเดือดร้อนทำให้เราเสียเงิน นะครับเพราะดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนการเงินของเราถูกคลาดในภพปุตตะก็มีเกณฑ์นะถ้าคนไหนมีลูกมีหลานก็อบรมดีๆช่วงนี้อย่าเพิ่ง ไปเกเรหรือออกไป ทำอะไรนะนอกลู่นอกทางมีเกณฑ์ที่จะถูกคดีความ นะมีเกณฑ์ที่จะ เสียเงินเพราะอย่างเงี้ยกับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะหรือลูกน้องเนี่ยนะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวในเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับนะสังคมคนใกล้ชิดถ้าช่วงนี้เพื่อนฝูงชวนไปลงทุนทำอะไรยังไงเบรกไว้ก่อนนะดาวยังไม่ให้คุณเท่าไหร่เพราะว่าสหชะเนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะแต่ว่าเกิดคาดเนี่ยเพื่อนจะมาชักชวนคนใกล้ชิดให้เธอลงทุนนู่นสิลงทุน เท่านี้ได้ผลตอบแทนเท่านี้นะสันนิษฐานได้เลยว่านะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกโกงเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะหรือมาในรูปลักษณะต่างๆที่โอ้ตอนนี้เยอะมากเลย รูปแบบการที่คนจะเอาเงินจากกระเป๋าเราออกให้ได้อะมันมีเยอะแยะนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะสำหรับชาวราศีกรกฎ